ชาด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับขอบคุณครับ
บสวัสดี TaoKacha ด้วยนะครับผมที่จบไปคือ Central Denim Live Party On นะครับแล้วก็เพลงเพราะๆจากสองคนนี้
ครับผม
ที่จบไปคือเพลงอะไรฮะ
โสด
โสด
กับปิดกับปอยครับผม
โสดกระปิบกระปอยก็เลยต้องเต้นแบบเมื่อกี้นี้
<laughs>
โอเคเป็นเพลงคู่น่ารักน่ารักนะครับโอเคครับเป็นยังไงบ้างถามความรู้สึกก่อนดีกว่านะครับวันนี้นะครับได้มาร่วมงาน Central Denim Live ครับ
โอ้ตื่นเต้นคนเยอะมากเลยครับ
ครับ
ก็ดีใจฮะที่วันนี้พวกเราทั้งสองคนได้มีโอกาสมา ทำงานในวันนี้แล้วก็ได้มาเจอกับแฟนๆที่วันนี้มาเยอะมากๆนะฮะ
ครับ นะฮะรู้สึกไงบ้างครับผมวันนี้
ผมก็ขอบคุณนะครับเสื้อผ้าสวยๆด้วยนะครับผมที่ให้เรามาใส่เดินโชว์ในวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทางผู้จัดด้วยที่ให้เราสองคนมาร้องเพลงแล้วก็มาเดินแบบกันครับในวันนี้ครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่น่ารักทุกคนด้วยครับผม
ครับ โอ้โห ชอบอะเนาะชอบท่าเต้นอะนะ ดูจะแบบฟินเป็นพิเศษนะครับสุดท้ายครับฝากผลงานหน่อยครับมีอะไรให้เราได้ติดตามบ้างตอนนี้ครับ
ถ้ารู้คงไม่บอกครับผม อันนี้ชื่อเพลง
อ๋อ
ชื่อเพลง
ครับ
เพลงของคนนี้ครับผม
เพลงผม
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ให้เขาฝากเองอะฮะ
เพราะว่า สลับกัน
เดี๋ยวสลับกันคืออะไรฮะ
สลับกันฝากครับผม
อ๋อ คุณฝากเลยครับคุณฝากเลยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพลงใหม่นายยังไม่บอกชื่อเราเลย
เออลืมว่ะ
ก็ขอ ฝากเพลงใหม่เพื่อนผมด้วยนะฮะมาช่วงเดือนกันยายนนะครับผมฝากไปด้วยนะฮะ
ครับ
ครับผมเพื่อนผมเดือนสิงหาคมนี้ครับผม
โอเค
ครับผม
โอเคครับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณนะครับแบรนด์เดนิมนะฮะชั้นนำที่ร่วมรายการของเรานะครับ Levi's Wrangler Lee Lee Cooper Mac Jeans BJ Jeans Hala นะครับแล้วก็แต่งหน้าหล่อๆสวยๆของเหล่านางแบบในแบบนะฮะแล้วTaoKachaด้วยนะครับจาก BSC Jean and Jean นั่นเองนะครับโอเคครับตอนนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารของเรานะครับคุณณภาพรแสงพิทักษ์ผู้จัดการบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระราม 2นะครับขึ้นด้านบนเวทีนะฮะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับคุณสำเริงพลอยประดับครับผู้จัดการกลุ่มสินค้าสาขาเซ็นทรัลพระราม 2ครับคุณกรองทิพย์บุญชูครับผู้จัดการแคชเชียร์บริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลด้วยนะครับ และวันนี้นะครับแผนกเดนิมของเรานะครับส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง 50% สามารถช็อปกันได้ที่นี่เลยนะครับที่ Central Department Store แห่งนี้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ดีเจทีวินด้วยนะฮะที่มาร่วม ทำให้เรานะครับสนุกในวันนี้นะฮะ Party On ของเรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับบริเวณนะฮะชั้นหนึ่งนะครับเรายังมีงานนะฮะ Central Best and Less Fair ด้วยนะครับลดสูงสุดถึง 80% ด้วยกันถึงวันที่ 4 สิงหาคมนะครับก็ไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะฮะ ตรงกลางเลยนะครับมองตรงๆเลยนะฮะ อ้าวทำไมเสียงเงียบแล้วครับแฟนคลับTaoKachaกลับแล้วฮะขอเสียงหน่อยแล้ว โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะผู้ผ่านทั้งสามท่านขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณ TaoKacha ด้วย สดกระปิดกระปอยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมงาน Central Denim Live